หลังจากที่ละครเรื่องพรหมลิขิตครับได้ทำการฟิตติ้งพร้อมเปิดเผยตัวละครต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยได้2นักแสดงชื่อดังอย่างเบลล่า ราณีและโป๊ปธนวรรธน์นะฮะมาร่วมแสดงฝีไม้ลายมือนะให้แฟนๆได้รับชมกันอีกครั้ง ล่าสุดครับนักเขียนรอมแพงเจ้าของบทประพันธ์นิยายชื่อดังหลายเรื่องเช่นบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตแล้วก็อีกมากมายครับได้ออกมาโพสต์ฟาดถึงผู้ละเมิดลิขสิทธิ์นิยายของเธอหลังจากมีคนเนี่ยนำไปอ่านเป็นหนังสือเสียงแล้วก็เผยแพร่บนช่องทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่านะขอให้ทางคู่กรณีเนี่ยลบแต่ไม่ยอมลบโดยเธอก็โพสต์ครับว่าตอนนี้กำลังดำเนินการกับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์นิยายอยู่นะคะตัดสินไปแล้ว1กำลังสอบสวนเพิ่มเติมอีก1ก็รอคิวอีก2แล้วก็กำลังมีรายใหม่ยังไม่ยอมลบซึ่งอีฉันก็ได้แจ้งความเรียบร้อยแล้วก็จะไม่มีการยอมความใดๆเพราะทางอีฉันเนี่ยได้พยายามแจ้งลบแล้วแต่ทางก็ยังดื้อรั้นแล้วก็ยังแจ้งย้อนกลับมาว่าอีฉันเป็นฉ้อโกงและไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์พรหมลิขิตอย่างแท้จริงนะก็ไม่ทราบว่าไปเอาความกล้ามาจากไหนปวดหัวตึ๊บๆแต่พร้อมจะฟาดฟัน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ